ครับ สวัสดีครับพี่ปอยพี่หยกสวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับ วันนี้เราได้เจออย่างเป็นทางการแล้วสำหรับช่องพี่หมีรีแอคกับผู้แต่ง KinnPorsche
เย
นั่นเอง้เนาะ
ก็คือดู
ดู
ดูดู
อืมก็คือแบบโอ๊ยปลื้มปันมาก วันนี้ได้เจอตัวเป็นแล้วเนี่ย เราก็เลยอยากจะขอโอกาสสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งคำถามแรกเลยเนาะขำๆรู้สึกยังไงกันบ้าง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
KinnPorsche The Series ออกมาเป็นตัวเป็นตนละ
บอกว่าสัมภาษณ์นิดนึงแต่มีเวลาถึงพรุ่งนี้ไหม คือแบบความรู้สึกเยอะมาก
ความรู้สึกเยอะมากมันมันมีหลากหลายความรู้สึกมาก
ค่ะ
คือ แรกๆอะมันตื่นเต้นแล้วมีความกลัวอยู่เล็กๆมันสอดแทรกขึ้นมาอยู่แล้วแหละแต่พอ
อืม
เราเห็น reaction ของ คนดูต่างๆที่อยู่ในวัน premiere วันนี้ครับก็รู้สึกว่าหายเหนื่อย
อืม
หายเหนื่อยแล้วหวังว่า เอ่อเอ่อคนดูผู้ชมทั่วโลกทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยจะชื่นชอบกับ KinnPorsche The Series เหมือนกันครับมันตื่นเต้นแล้วมันแบบภูมิใจ
ค่ะ ใช่ก็มีความสุขค่ะที่เห็นแบบ ฉากที่เราคิดประโยคที่เราคิดอย่างเงี้ยมันมันเป็นภาพอะเนาะแบบ
ออกมาเป็น live action แล้ว
ออกมาเป็นแบบอย่างนี้แล้วว่ามันมันรู้สึกดีเราก็ตื้นตันมากๆค่ะ ค่ะ
มามีภูมิใจแล้วแน่นอน
ใช
ใช่
่
เด็กๆเก่งมาก
มามีภูมิใจหนึ่งอ่ะเชอรี่มา
ก็คือ <laughs> ขอเข้าเลย
ไปจ้ะ
ได้
ไม่ได้ก่อนก็คือ
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
อยากรู้ว่าความท้าทายในการที่แบบ การหยิบเอา wording หรือสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในนิยายอะค่ะออกมาทำเป็นสิ่งที่แบบคนจริงต้องพูดอะไรเงี้ยความท้าทายตรงเนี้ยมันมันมีอะไรบ้าง
ก็คือหนึ่งเลยคือในนิยายอ่ะเราพูดอะไรก็ได้อยู่แล้วเนาะมันเป็นโลกแห่งจินตนาการมันคือโลกที่เราแบบนึกอยากจะทำอะไรก็ทำมันเป็นโลกสมมุติขึ้นมาแต่พอมันมาเป็นภาพอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงคือพื้นฐานความเป็นจริงมันจะปรับให้เป็นความเป็นจริงมากขึ้นแล้วบางคือเราอ่ะประโยคในนิยายอ่ะไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยนความหมายแต่แค่เปลี่ยนให้ว่าเราเข้าใจกันมากขึ้นเข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นเลยค่ะอืม
อืม ใช่ครับอีกหนึ่งความท้าทายก็คือ ในนิยายอ่ะเราสามารถที่จะใส่ความคิดตัวละครลงไปได้ว่าตัวละครพูดอะไรอาจจะพูดออกมาตามที่สมองคิดหรือพูดออกมาตามที่ไม่ตามที่สมองคิดก็ได้โกหกก็ได้แต่ถ้าเป็นในบทของโทรทัศน์เนี่ยมันต้องทำยังไงก็ได้ให้คนดูเข้าใจสิ่งที่ตัวละครคิด
อ่า
ดังนั้นความยากของเขาของอันนี้คือต้องเราต้องเขียนอธิบายบางอย่างว่าโอเค จุดประสงค์ objective ของการทำการพูดคืออะไร
เออ
เพื่อนักแสดงเข้าใจแล้วก็ต่อยอดได้ในจุดนี้
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหม
อุ้ยอุ้ยสนุกสนุกเซอร์ไพรส์แล้วก็คือตอนที่ดูมัน เหมือนถูกดึงดูดอะเหมือนถูกซีรีส์อะดึงดูดแล้วไม่มีตอนไหนที่เรารู้สึกว่าเราดูไม่เพราะว่าด้วยแบบองค์องค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันแบบผนวกกันอะแล้วพอมันออกมามันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยว้าวมากๆ
ใช่
อุ้ยขอบคุณ
ใช่
ใช่คืออ
ค่ะ
ว้าวมากๆจริง
ย่าง อย่างตัวบทอย่างเงี้ยครับคือหยกเห็นในคอมเมนต์เนาะ
ๆค่ะ
ในโซเชียลอย่างเงี้ยเขากลัวว่าจะไม่เหมือนนิยายแต่อยากจะบอกว่า เราจะคง objective หรือเส้นเรื่องของนิยายให้ได้มากที่สุดแต่เรามีการปรับบางอย่างเพื่อให้มันกลมขึ้นนะครับแล้วก็ มีการพัฒนาของบท มีการขยายต่อบางอย่างที่มันมากกว่าในนิยายเพื่อ มีฐานรองรับหรือว่าเหตุผลที่รองรับการกระทำของตัวละครแต่ละตัวมากขึ้น ถ้าคุณอ่านนิยายมาแล้วอะคุณมาดูในซีรีส์อะ คุณจะคุ้นว่าอันนี้ คือฉากนั้น อันนั้นคือฉากนี้ อันนี้คือฉากนั้น แต่มันจะ blend เข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องอย่าง smooth แน่นอนครับ
อืมโอเค
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะที่มาร่วมงานวันนี้
อุ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลย
โอ้ย
<laughs>
จริงจัง
เอาจริงๆเวลาหยกอาบน้ำหยกดูนะ
โอ้ย
หยกฟังหยกฟังคือหยกอะ
อุ้ย
หยกอะฟังตอนแรกฟังเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมฟังแล้วแบบว่า มันร้อน มันร้อนสองคน
อยู่ไปของกรีดแป๊บนึงกรีดค่ะ